ยินดีต้อนรับสู่ Trading Cars แหล่งข้อมูลยานยนต์ที่คุณวางใจได้วันนี้เราจะพาคุณมาทำความรู้จักกับ 2025 Isuzu D-Max Arctic Truck AT32 รถกระบะสายลุยที่ได้รับการออกแบบมาเพื่อการขับขี่ออฟโรดที่เหนือชั้นพัฒนารวมกับ Arctic Truck รุ่นพิเศษนี้มาพร้อมกับสมรรถนะที่แข็งแกร่งความทนทานและความสามารถในการขับขี่บนเส้นทางที่ท้าทายทำให้เป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับผู้ที่ต้องการรถที่พร้อมลุยทุกสภาพแวดล้อม 2025 Isuzu D-Max Arctic Truck AT32 โดดเด่นด้วยดีไซน์ที่ดุดันและทรงพลังซุ้มล้อที่ขยายกว้างรองรับยางออฟโรดขนาด 32 นิ้วช่วยเพิ่มระยะห่างจากพื้นและเสริมสมรรถนะการขับขี่แบบออฟโรดระบบกันสะเทือนได้รับการอัปเกรดเป็นโช้คอัพบิสไทน์เพื่อเพิ่มความมั่นคงและความนุ่มนวลขณะขับขี่บนพื้นผิวที่ขรุขระกันชนหน้าที่เสริมแผ่นกันกระแทกช่วยป้องกันความเสียหายจากหินและสิ่งกีดขวางท่ออากาศที่ยกสูงช่วยเพิ่มความสามารถในการลุยน้ำทำให้เหมาะสำหรับการขับขี่ผ่านลำธารหรือโคลนลึกกระจังหน้าดีไซน์ใหม่และไฟเลดช่วยเพิ่มวิสัยทัศน์ รัดขณะขับขี่ในเวลากลางคืน ขุมพลังของ AT32 มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์ 1.9 ลิตรให้กำลัง 164 แรงม้าและแรงบิด 360 นิวตันเมตรส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดให้การตอบสนองที่ราบรื่นทั้งบนถนนและทางออฟโรดระบบขับเคลื่อน 4 ล้อมาพร้อม diff lock ที่ช่วยเพิ่มแรงยึดเกาะบนเส้นทางที่ยากลำบากไม่ว่าจะเป็นเนินเขาสูงทรายนุ่มหรือเส้นทางหินรถคันนี้ถูกออกแบบมาเพื่อให้สามารถผ่านทุกอุปสรรคได้อย่างมั่นใจแผ่นกันกระแทกใต้ท้องรถเสริมความแข็งแกร่งและป้องกันความเสียหายขณะลุยทางโหด ภายในห้องโดยสารของ D-Max AT32 ผสมผสานระหว่างความแข็งแกร่งและความสะดวกสบายเบาะนั่งหุ้มด้วยวัสดุคุณภาพสูงให้การรองรับที่ดีสำหรับการเดินทางระยะไกลแผงคอนโซลออกแบบให้ใช้งานง่ายมาพร้อมหน้าจอ Infotainment แบบสัมผัสรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto เพื่อการเชื่อมต่อที่สะดวกพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันช่วยให้ควบคุมระบบเสียงและระบบควบคุมความเร็วได้สะดวก ขณะที่หน้าปัดดิจิทัลแสดงข้อมูลสำคัญของรถช่องเก็บของและพอร์ต USB มีให้ใช้งานหลายจุดเพิ่มความสะดวกสบายสำหรับผู้ขับขี่และผู้โดยสาร AT32 มีให้เลือกทั้งรุ่น 4 ประตูและรุ่นตอนครึ่งรองรับการใช้งานที่หลากหลายห้องโดยสารกว้างขวางพร้อมพื้นที่วางขาที่สะดวกสบายเบาะหลังสามารถพับเก็บเพื่อเพิ่มพื้นที่บรรทุกสัมภาระระบบปรับอากาศช่วยให้ห้องโดยสารเย็นสบายในทุกสภาพอากาศและระบบเก็บเสียงช่วยลดเสียงรบกวนจากภายนอกเพื่อการขับขี่ที่ผ่อนคลาย ด้านความปลอดภัย D-Max Arctic Truck AT32 มาพร้อมเทคโนโลยีขั้นสูงเช่นระบบเบรก ABS ระบบควบคุมเสถียรภาพอิเล็กทรอนิกส์ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันและระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดระบบเตือนออกนอกเลนและระบบเตือนการชนด้านหน้าเพิ่มความปลอดภัยขณะขับขี่บนทางหลวงเซ็นเซอร์ถอยจอดและกล้องมองหลังช่วยให้จอดรถได้ง่ายขึ้นขณะที่โครงสร้างตัวถังเสริมแรงช่วยเพิ่มการป้องกันในกรณีเกิดอุบัติเหตุ เครื่องยนต์ดีเซลของ AT32 ได้รับการปรับแต่งให้มีอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันที่ดีเยี่ยมแม้จะเป็นรถที่มีสมรรถนะสูงตัวถังที่ออกแบบให้มีน้ำหนักเบาแต่แข็งแรงช่วยให้รถมีความสมดุลระหว่างพลังและความประหยัดระบบกันสะเทือนที่ออกแบบมาโดยเฉพาะทำให้ขับขี่ได้อย่างนุ่มนวลบนถนนทั่วไปแต่ยังคงความสามารถในการตะลุยเส้นทางออฟโรดได้เป็นอย่างดี 2025 Isuzu D-Max Arctic Truck AT32 เป็นตัวเลือกที่สมบูรณ์แบบสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการผจญภัยและต้องการรถที่สามารถรับมือกับทุกสภาพถนนไม่ว่าจะเป็นการสำรวจเส้นทางทอน